ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักขอแค่ได้นิสิตเซรั่ม บ่แค่อยากทางนั้น
นิสิตเซรั่มครับพี่น้องครับหน้าเฮาแบบดูดีขึ้นใสขึ้นสดชื่นขึ้น
นิสิตนะคะ หน้าก็จะนุ่มชุ่มชื่นนะ จุดด่างดำรอยสิวนะคะ ก็จะจางลง
เซรั่มนิสิตตื่นเช้าขึ้นมานะโอ้ยหน้าของเฮาเนียนนุ่มชุ่มชื่นค่ะ ใจดี confirm เลยค่ะ
นิสิตเซรั่มซึมเข้าหน้าเฮาเร็วขนาดสิกระจ่างใสแล้วก็สภาพผิวเฮามันสิดีขึ้นจนรู้สึกได้เลย
นี่ทุกคนเบิงนิสิตเซรั่มทรงพลังบักคักเลยล่ะหน้านี่สว่างใสเนียน
นิสิตเซรั่มผิวอิ่มฟูเด้งนะเจ้ารอยกระรอยฝ้าด่างลงจัดนักนะเจ้านี่ใจดีจะแตะผิวแบบแป๊ตัวนี่
นิสิตวิบวับหิมาลายัน
ก็ถือเป็นหนึ่งเคล็ดลับของสาววัยสี่สิบอย่างเรานะคะ และราคาไม่แรงจนเกินไป
นิสิตเซรั่มหน้าดูเด็กลงจนไม่มีใครเชื่อว่าฉันอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะ
นิสิตเซรั่ม คุ้มร้ายอยากสิแนะนำบนเสื้อลองใส่